เออน่ะอย่าบ่นได้ไหม
สักพักพัว
<laughs> ปัจจุบันใช้รถอะไรอยู่คะ โอเอานำบัตรมาแจกหนูวางไว้ตรงนี้เด้อ จ้า มีญาติพี่น้องสนใจแนะนำมาให้โอได้นะคะโอมีค่าแนะนำให้5,000 บาทเลยนะอันนี้เป็นเบอร์โทรเด้อ
ขายทุกวันเหรอพี่
โอมาจากโตโยต้าใช่
สีสันสวยมาก
เอาละ2บาทบอก หนูจ่ายโอนได้ไหม เออไม่ได้ด้วย อันนี้มันสุกยังคะนี่
ยังไม่สุก
เออ
สุดแดนขาว
บอกนี่อันขาวสุกแค่2 อัน อันนี้ก็สุกแค่ กินไหม
ยัง
ยังบอก
พี่ใหญ่ยัง เดี๋ยวค่อยตอนกลับมาก็ได้จอดรถไว้นี่เดี๋ยวค่อยเดินกลับมาพี่ขายนานอยู่มั้งเนาะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมา เดี๋ยวแจกใบปลิวก่อนพี่ขอบคุณครับ อย่าลืมซื้อรถโตโยต้าด้วยพี่เด้อ แจกใบปลิวตายายไหม เอา
ฮะ
แจกใบปลิวตายาย
โอ้
นี่ร้านปลาทู
ขอให้วันนี้หนูได้จองด้วย
ร้านปลาทู